สวัสดีครับ ผมชื่อก้า
สวัสดีครับ ผมชื่อฟ้า วันนี้พบกับก้าฟ้าพาไปหา
พูดถึงเรื่องสักเนี่ยพี่ว่าสักอะไรมั่งเนี่ย
อ๋อ ผมสักเต็มตัวเลยครับ
แล้วสักอะไรมั่งเนี่ย
แขนขวาสักทรงองค์นารายณ์
เออ
แขนซ้ายสักชาติราชสีห์
อืม
เท้าขวาหมึกสักพยัคคี เท้าซ้ายสักหมีมีกำลัง สองสี่ข้าง ลงอักขระณจังงัง
เออ
หน้าผากฝังเหล็กกล้าเพชรตราแมว
แล้วแมวมันร้องไงอ่ะ ที่พูดมาเมื่อกี้เยอะขนาดนี้มีอีกไหมเนี่ย
มีอีกสิ
มีอะไรอีก
สองแก้มตูดอุทังฝังด้วยแร่
โอ้
สองรักแร้หมากหมมอมขี้เตา สองสี่ข้างนี่คนแก่นั่งเหยเตา สองหัวเข่าสักชูชกยกส้นตีน